จับโคนสีแดง
เออ
ที่บอกในบ้านสีชมพู
แม่นบ่ เออ สวัสดีครับโอ้
ที่บ้านหลังสีชมพูนี่
เอาบ่เออเป็นจังไดเหตุการณ์คือ อันนี้
เหตุการณ์มันไปอาละวาดอยู่วัดเมื่อกี้นี่กลับมาผมก็ผมก็มาผู้เดียวผมเนาะ
บ่ โอ
จะมายุ่งกับ้ผมบ่เอา
เออมีอาวุธมีหยังบ่ซะ
คือสีบ่มีหยังปานใด
เออเดี๋ยวจอดแถวนี้ก็ได้รถไปย่างไปดีกว่า
ต่อไปนี่บอก
อ่าเดี๋ยวจอดแถวนี้สีชมพูนี่เนาะเออเออ
สีชมพูบางทีก็นอนในเปบ้านข้างๆนั่นล่ะ
บ่ เอ๊ะเดี๋ยวอยู่เฮือนสีชมพูเลยหรืออยู่ไส
นั่น บ้านแกอยู่เพื่อนสีชมพูน่ะ
อ๋อบ่ คุณคุณวะ อันเดียวกันเออเดี๋ยวไปนำกันให้เจ้าซอยถือไม้งามพร้อมเพื่อมันอาละวาด
ไปนำกันจังเลยแล้ว
แต่เออเดี๋ยวเดี๋ยวอีกผู้หนึงเดี๋ยว
ไปนำกันก่อน
เออไปนำกันนี่ถือไม้งามผู้ละอันนี่ อ่าแจกแจกจ่ายอาวุธผู้ละอัน
บ่ถืออย่างไรมั้ง
เนี่ย
จอดหน้าเฮือนคนแล้ว
เฮ้ยอันนี้ก็
บอกแล้วเนาะ
เออตอนนี้เราจะหน่อยเห็นรถตำรวจจะไปก่อน
อันคนที่เขาเคยไล่อะนะตอนนั้นนะ
เออนั่นละยานมันเรียนนี่ละ
เคยไล่อยู่ในวัดน่ะ
เออพอดีก็เจ้าเอาไม้ตะขอนี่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 ไปเกี่ยวขาเด้อ
มาหาแต่ละรอบไม่เคยทันเลยเกิด
โอ้หมาเฮาก่อนเลยเนาะหมาก็ได้
เป็นยังไงไปนอนอะไร
เออซื้อหยังกับหมอนี่ฮะ
ก่อนใช่
โอเค
แต่เข้าเข้าค่ายในวัดตลอดได้ตอนนั้น
บ่
ที่นี่บัตร
ใส่เข้าทางใด
มาถึงแล้วมาทางไหน
เออ อ่ะ อันนี้แม่นบ่
เอ๊ะ เอ๊ะ
ทางนี้บ่ นี่บ่ อยู่บ่ โอ้ เอาละหนุ่มเอ้ย เอาตำรวจเด้อ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบหน่อยเด้อ
บ่ตื่น
เอารับ <laughs> สลบตัวนี้
รับค่ะแก
โอ้ย ฮะเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวใส่กุญแจมือก่อน อ่ะแขนเนี่ยห่วยเว้นเราเป็นน้ำอื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่ต้องใส่กุญแจมือผมไปด้วยทุกที่
เออเพื่อตามระเบียบแล้วมะ
ผมทำอะไรผิดครับ
แขนซ้ายมาเออ
เดี๋ยวผมทำอะไรผิดผมถามก่อน
ตามพรบจิตเวชคำแม่ตัวอาละวาดนี่ต้องได้พาไปโรงพยาบาลเด้อ
ผมอาละวาดตอนไหน
อืมมีเจ้าที่เขาเห็นอยู่
เห็นผมตอนไหนครับ
อืมก่อนหน้านี้เราตำรวจจะได้มาไปเอานอนหงาย เออเอาลูกไปนี่ เออไปดินพาไปไปรถกัน
ไปไหนครับเนี่ย ไปไหน หาหมอ
เออถึกแล้ว เออ เออไปเดี๋ยวจะเฝ้าเบิ่งถ่าเด้อ อ่ะเดี๋ยวอยู่ข้างหน้าก็ได้มีคนเบิ่งซอย อ่ะเดี๋ยวให้นั่งทานี่ก็ได้
มาได้โทรมามานี่
ไปเดี๋ยวนั่งถ่าอยู่แค่ อันบัดนี้ญาติพี่น้องเพิ่นเด้
พี่น้องบอก
ฮะ เพราะว่า
ว่ามันโทรโทรพอจะถูกเลยไปลงวัดแล้วเนี่ย
บ่
อยู่ตอนไหน
มันสิได้ อืมแสดงว่าหันไปอาละวาดอยู่วัดมาเนาะ <laughs> เออไอ เรามีไผในญาติพี่น้อง
แล้วผมโทร
พอสิไปโรงพยาบาลได้ เดี๋ยว
มานี่บอก
แม่น เออฮักโทรติดบ่ญาติพี่น้องเพิ่น
ติดอยู่นะ
เออโทรบอกเพิ่นเลยเด้อ เพิ่นเตรียมตัวพร้อมเอาบัตรประชาชนหยังหมอนี่ไปพร้อมนะครับ
บัตรอยู่ใช่เลย
บัตร
บ่รู้เลยครับบ่จักบ่มีบัตร
นะบ่ <laughs> เว้าไปเป็นคนไทยต้องมีทุกคนนั่นแหละซั่นบ่หยังมีบัตรกับสำเนาทะเบียนบ้านที่มีเลขสิบสามหลักเพิ่นแหละ หมอเสคีในระบบนะครับ
นี่ใช่ไปตอนแรกนี่บอก
ฮะอะไรครับ
ให้ให้เข้าไปตอนแรกนี่บอก
ก็ ให้เขาเตรียมไว้เดี๋ยวซั่น ครับ บาดนีประสานโรงพยาบาลเรียบร้อยเลยให้เพิ่นโทรมาโรงพักรถอัน เดี๋ยวอันฝาก เป็นธุระได้บ่นี่
ไม่ผมผมเป็นผู้ซอยอยู่นี่
<laughs> เนาะ บ่เออ
ถ่ายรูปมาให้คนนะถ่ายรูปมานี่
ฮะ อะไรเกาะ
ถ่ายรูปนะ
บ่เออฮะเอามุมแด
อืม
เอออ่ะเดี๋ยวฝากดินไทยรูปก็ได้ <laughs> เอาเอา โอเคครับ
เป็นมื่นเนาะ
ครับมื้อเชไปน้ำเพิ่นอยู่บ่เจ้าหรือว่าสิให้ได้อยากบ่เออโอเค
เดี๋ยว ไปผมไปนำมัน ตามตามปฏิทินไปผมก็สิไปนะมันนี่ว่า
บ่โอเคดี
ที่แรกก็สิไปนำมันแหละ
เพราะญาติพี่น้องญาติเขาบ่จักเนื้อประสานญาติเราก็ใหญ่เจ้าเจ้าไปนำแหละบัตรพาเราไปติดต่อเอ้ยบ่แม่นเจ้าพาญาติพอหมอนี่ไปติดต่อโรงพยาบาลซะก่อนว่าสิเอาหมอนี่รักษา
ครับ
ติดต่อแล้วก็โทรเข้าโรงพักหรือโทรหาผมก็ได้
ครับผม
เออโทรหาว่าพร้อมแล้วผมก็สิเอาหมอนี่ไปโรงพยาบาลนะครับเนาะ ครับผมครับ
เคสเก่านะ
ครับเออ เอ๊ะเดี๋ยวคุณคุณนี่มันเคยมาเอามือ
เคยเคยมาอยู่วัด
<laughs> วายคุณคุณ เออว่ะ
ไปเข้าคอร์สประจำอยู่เลยแหละ
บอกโอ
ผม้ผมเฮ็ดหยังก็ชุมชนบำบัดแกก็ไปทุกรอบ
ครับเออ
วันนี้แม่บ่อยู่
ครับอืม
แม่ไปเฮ็ดงานบัดนี้แม่ไปเฮ็ดงานแล้ว
ครับ
ญาติมุ่นหมดหั่นน่ะสังกะสอกสังกะสีเขามุ่นหมดเลย
อืม เดี๋ยวโอ้
ไปลงวัดเมื่อกี้นี่
บอกไปหม่างเพื่อนไผหรือเพื่อนนะ
อันนี้ก็ญาติหนีครับแลนครับเมื่อกี้เนี่ย
อ้าวโอ้ มีแต่ญาติ
ผม บ่เป็นหยังผมว่าผมมาปุ๊บผมก็เอิ้นก็
มันบ่ เออ
บ่ยุ่งอะไรกับผมบ่อ้าวแม่นแล้วว่ะ
เออเออ เออใครแต่ว่าเออ
เริ่มเอาบ่อยู่แล้วนี่ว่ะ
อืมขืนแห้งว่ากับสลบอยู่ <laughs> เออเริ่มขืนแห้งก็โอเคละ
ปกติผมมาสองรอบแล้วครับ
ครับ
ไปสิเฮ็ดอะไรเนาะแม่บ่อยู่สิยากหมอ
อืม เออนี่ละเอาแม่เพิ่นไปใส่หลัง
แม่ไปเฮ็ดงานครับ
ก็ผิดงานทางไหนเนาะ
เหลือแต่อยู่ระยองบ่
บ่
เหลือแต่ญาติญาติก็อยู่บ้านบ่ได้บาดนี้
อ้าวตายแล้วบัดนี้พี่น้องเพิ่นมีไผอยู่ซะคู่มื้อนี้
ก็มีแต่ญาติอะเดี๋ยวสิไปมื้อนะครับ
บ่เออเอาญาติพี่น้องเบิ่งนำ
อือฮึ
อืม
เออเดี๋ยวจัดการ
เออดูแลไปธุระไปครับผมโอเค
ขอบคุณมากๆครับ
กระดิก
เขาปล่อยมาง่ายเลยหัวหน้า
<laughs> พูดไปถามหมอพูดแล้วครับเออพูดที่ไปรักษาดิ
แนะนำหมอแน่
เออ ว่ายังมันขึ้นกับญาติพี่น้องตำรวจเว้าเลยเขาบ่ฟังดอกต้องญาติเว้าหมอจะฟัง
โยนกระติกนงกระติกน้ำทิ่มหมด
<laughs> อาการหนักแล้ว
ปล่อยมาง่ายหลาย
<laughs> ครับผม
ไปไม่ได้ปล่อยมา
<laughs> อ่ะ เออ <laughs> เหตุใดล่ะ